อรุณสวัสดิ์ทุกๆคนนะจ๊ะ มีคนขอเพลงมา ช่องสวนบ้านลานดิน หนึ่งหญิง สองชาย ไม่หมายไม่คิดจะเป็นไปได้ คงเคราะห์และกรรม นำรักเป็นไป เจอผู้ชายคนใหม่ ทั้งที่เก่าก็ยังรัก จะทำฉันใด อยากใส่ปัญหาหัวใจแสนหนัก คนนั้นก็ดี คนนี้ก็รัก ยากเหลือที่จะหัก คนไหนจากใจของเรา จบเดี๋ยวยาวไป สวนบ้านลานดินอยากฟังต่อ แอดไลน์มานะจ๊ะ เดี๋ยวจะร้องให้จบม้วนเลย <laughs> เคนะ